แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับ หมอ คลาสหมอที่ เล่นไม่เคยจริงจังสักครั้ง มาทำภารกิจเฉยๆทำ
We have done everything in our power to reveal Havoc's motives to the people of Asara. We exposed their ploy to restore the dam in order to station troops in the area.
ภาพแตก
We uncovered the truth behind the destruction of the dam.
ค้างแล้ว
We proved that Havoc has devastated Asara for their own gain. But Havoc doesn't seem to get the message.
Let's go เฮียไฟฉายยังสว่าง
ยึดเขตทั้งหมด
อันนี้ปิดไป ยังไม่เปิด Optical เอ่อ อันนี้กัน อันนี้กัน เชี่ยลืมแม่งมองไม่เห็นคนเลย โอ้ฮัลโหล สองตรงหน้า พ่อมึงระเบิดไอ้เหี้ย
กำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
เฮ้ยนิ่งเว้ย อันนี้ลาดเพื่อนโทษโทษ อันนี้ลาดเพื่อน โอ้ โว้วโว้วโว้วเลือดเหลือน้อยแล้ว ว้าวแม่งโดนอีก เฮ้ยเพื่อนอยู่งั้นไว้ก่อน สัตว์โดนกูอ้อนะโดนจริงด้วย ขอบคุณครับหมอ ชุบขึ้นมา ใครล้มอีกวะนะ ชุบไม่ได้วะ ไอ้เหี้ย เปลี่ยนลูกโม่ดีกว่า
สำเร็จในการยึดเป้าหมายอัลฟา
ไม่โดนเลยกู โม่คำสาป พี่เชียเปลี่ยนปืนกัน ตรงไหนวะ โอ้โหเกิดตรงนี้ด้วย เฮ้ยเพื่อนอยู่เฉย ไอ้เชี่ยข้างหลังมาห้องระเบิดด้วย เอา กวนกวาง ใครวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยอยู่ข้างหน้า เฮ้ยเชี่ย ใครเนี่ย ลงไปแล้ว เฮ้ยระเบิดปะวะ โดนเฉย ว้าว พุทธเจ้า อืมฮิปโปเชียระเบิด
ทำการเคลียร์เป้าหมายอัลฟา
เฮ้ย เอาเพื่อนล้มนี่หว่าเฮ้ย อืม เฮ้ยเดี๋ยวกูตาย โอเคเคลียร์ เคลียร์ก็ชุบได้
Havoc greatly underestimates our strength.
ชุบหน่อย
Show them who they're messing with.
ตายแล้ว เดี๋ยวมึง โว้โว้ ข้างหน้าก็มีเหรอ แม่งมันยิงหัวกูก็บุญแล้ว เอา อืม กูจะเห็นไหมเนี่ย แล้วแมงมาร์กแดงกูกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ไปบุกต่อ โอ้โหล่วงกันเต็มเลย จิ้ม <laughs> จิ้มอะไรของกูเนี่ย เออแป๊บนะหมอฝั่งตรงข้าม เออเออเออ เออเกือบสิบลาย เหี้ยโว้ย โอเคเพื่อนชุบแล้ว กูวิ่งไปทางไหนวะเนี่ยโอ้โหที่ไฟตรงนู้นเต็มเลย แม่ล้มเลย
กำลังพลของเรากำลังทำการยึดเป้าหมายบราโววัน
เฮ้ยโดน เนี่ยหมอ sniper กูกูไม่เชื่อเพื่อนด้วยนะเฮีย เฮ้ยเดี๋ยว มันอยู่ข้างล่างนี่วะ เฮ้ยเพื่อน
ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโววัน
อ้าว เคลียร์นี่หว่า ชิบหายเต็มเลยข้างหน้าเราตายหมดแล้วเหรอ ตะกี้ตะกี้กูโดนตีนเต็มๆอยู่แล้วนะ สี่ห้าตีน เอ่อ อืม โอ้เชี่ย โอเค อ๋ออ๋ออ๋ออะไรวะ โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย ยิงอยู่ตั้งแต่ เอาเอาเอาโหลดกระสุนโทษไป
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายบราโวทู
ไปไหน เพื่อนอยู่เฉย มึงไปโบ๊ะบะนี่กูเฮี้ยเลยนะ
สำเร็จในการยึดเป้าหมายบราโววัน
โอเคแม่ง เราว่าโดนโจมตี ไปบน แม่งตายเกิดเอ้าเน็ตปิงอีกต่างหาก พี่เหี้ย เพิ่งเห็น
การต่อสู้เพิ่งเริ่ม
การหมอดีว่าเฮ้ย เอาเพื่อนตาย กระโดดฟึบล่วงเฮียจบเลยนะ <laughs> กระโดดฟึบล่วง นี่ดีกว่า อ้าว อ๋อเน็ตปิง โอ้เน็ตปิงแรงจังจัง เอ๊ะ เย่โว้ยเปลี่ยนเน็ตเรียบร้อย ควรไปทางไหนวะเนี่ย ลองมาดูทีนี้กัน อ้าวอ้าวอ้าว โดนไหนวะ เฮ้ยระเบิด โอ้โดนข้างหลัง
ของเรากำลังเข้าปะทะ
ใครเล่นหลัง
เป้าหมายบราโววัน
ไอ้หมอ เอายิงเพื่อนก่อน โว้ว วู้ แล้วก็ บี หนึ่งก็ เฮ้ยลงมา
สำเร็จในการยึดเป้าหมายบราโววัน
โอ้โหพ่อ ชิบหายตีน เฮ้ยจ้า เฮ้ยโดน ตะกี้เหมือนกูเห็นระเบิดป่าวะ อืม เห็นเห็น โอ้เห็นเห็นมันเห็นกูด้วย โอ้ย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  ไม่เราตายกู
ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
เย่โว้ย เอ่อ เดี๋ยวเร่งเสียง รู้สึกมันดูวุ่นวายนะเนี่ย เออลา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  เฮ้ยกดลงมาทำไมเฮียตีนทั้งนั้น เฮียตีนทั้งนั้นเลยลงมา ช่วยหนึ่งช่วยสองช่วยสาม ช่วย ช่วยละ หมดครบละ โคตรวุ่นวายเลยเมื่อกี้นี้แม่งอ่านไม่ทัน ไอหมอมาไง อุ้ยเชี่ย เออ เฮ้ยระเบิด เฮ้ย หมอช่วยก่อน หน้าที่หมอมาก่อนช่วงนี้ เฮียสโน เฮ้ยขวัญแถว เอาไอหมอไม่ชุบไอ้นี่ ปวดแล้วนะ ก็เรื่องกับพวกมึงเนี่ย ขวัญก่อนนะ คือ ชุบก็ชุบ มึงยังจะล้มอีกเหรอ โอ้ย อ้าวชนะ ไวจังวะ